กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม brawl stars และแน่นอนว่าวันนี้ ผมจะมาเล่นตัวของ
I get so mad,
โรซ่านั่นเองนะครับโรซ่ายากันยุง
grab
<laughs>
don't
แน่นอนว่าเป็น skin ขนมหวานนะครับเป็น skin ที่ได้รับมาใหม่ๆเลยนั่นเองนะครับ
that I can't let go, so just stay tuned
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น มือถือที่ผมใช้นะครับ iQOO นั่นเองนะ iQOO Z9 5G นะมันมีโหมด monster ด้วย ผมไม่รู้ว่ามันโหดแค่ไหนนะมันทำให้ลื่นขึ้นแค่ไหน แต่หน้ามันน่าจะเป็นการปรับ CPU ให้ลื่นขึ้นนั่นเองนะครับบอทอย่างนี้กันสะดวกและโก <laughs> อย่างนี้ก็ได้รีวิวเลยดูนี่การโจมตีปกติคุณผู้ชมไอ้เชี่ยขนมหวานอัมเบลเลอร์ <laughs> มาดิมึงเจอหมัดขนมหวานหมัดขนมหวานเอาแต่บอทเจ็บหาย โอเคเดี๋ยวเราดูถ้าไม่ตายครับคุณผู้ชม ว่า skin นี้มันคุ้มหรือเปล่านะ ยิงโอ้ไอ้เหี้ยมึงใช่บอทจริงปะเนี่ยแม่ง ดูไม่น่าใช่นะ โอเค มา ดู เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน มึงมาดิมึงซ่าเหรอฮะฮะโอ้โคตรสวยโคตรสวยคุณผู้ชมแม่งสวยใช้ได้เลยนะ เฮ้ยผมว่า skin นี้ไม่เลวนะ ถ้าให้เป็นระดับเนี่ยผมบอกเลยว่าผมให้8เลยนะผมให้8เลยนะ โดยเฉพาะมันเป็น skin ฟรีด้วยนะให้8คะแนนเลย ไม่ถือว่าแย่นะ มึงแค่ดูขนมหวานกูก็เท่ขนาดนี้แล้ว อะไรแล้วโอ้โหโคตร โคตรเจ๋ง ใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม โอ้โห ฆ่าไป4ตัวใช้ได้อยู่แม่แรกๆเราอาจจะเละนะ <laughs> เฮ้ยผมว่า skin นี้โอเคนะโอเค ไม่ถือว่าแย่ไม่ถือว่าแย่สำหรับ skin ฟรีที่ได้รับมาฟรีๆนะครับ ผมถือว่ามันไม่แย่เลยนั่นเองนะครับ skin นี้ รับประกันเลยว่าถ้าใครมีโรซ่าแล้วได้ skin นี้มาเนี่ยเอาไปเล่นไม่ถือว่า แย่ไม่ถือว่าผิดหวังนะ แต่ อาจจะรูปทรงก็อาจจะ ไม่ถูกตาคุณนิดหน่อยนั่นเองนะครับแต่โดยรวมแล้วมันก็ ออกแนวการ์ตูนดีนะไม่แย่อะไรไม่แย่อะไร โอเคอีกสักเกมโอเคครับคุณผู้ชมมา เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่านะ ดูดิโอ้โห ขนมหวาน โคตรสวยนะ ใช้ได้เลย ต่อยต่อย ต่อย ต่อย
Got the venom, a tangible weapon, no coming in second.
<laughs> โอ้มาดี
This life is a lesson.
มาด
He got a new engine from him, it's a blessing.
ี
New focus, no Guessing just bold an obsession, all in his possession.
โอ้ดูดิคุณผู้ชมเอฟเฟกต์นะ
You got their attention, I leave an impression and take your redemption. Just no discretion, your mind is a weapon.
เชี่ย
11 11, it's time for progression.
ศาสตร์ ชิบหายแล้ว ชิบโหงแล้ว ชิบโหงแล้ว <laughs> กูตาย โอ้โหสองตัวเลยนะ อะไรจ๊ะ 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 ฮีนี่นี่ โอ้โห ดูเฮ้ย ถ้าไม่ตายก็ไม่แย่นะผมว่า มันโอเคเลยนะสำหรับ skin นี้
So he's been looking for somebody who could save him
เฮ้ย โอเคครับ
instead of searching inside for what they gave him.
จบ เกม ใช้ได้เลยครับ
A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them.
สักเกม หนึ่ง
Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place, I wanna be first.
มา
Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse.
โอ้ยเหี้ยมโดนอะไรเข้าไปวะเนี่ยหนักมาก
High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes.
ไม่ตายด้วยนะ
Take off, I'ma break off from the weak minds.
โอ้โห
They can stay soft, you can change lives, you create thoughts, never waste time.
ชิลเลย
You got one shot, you got one life, better pop off.
วิ่งเข้า ป้อมกูชิ ลเลย
What do you like? Make a dream job, no 9-5, no mean boss, just my life and free thoughts.
แตกไป เอ๊ะ ยังมีหน้ามากดอิโมจิอีกไอ้เหี้ยโอ้ย รอ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
Had to work hard, struggle just to be me.
<laughs>
Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมจบไปแล้ว
put towards my dreaming.
โอเคครับ
But the only
โดยรวมแล้ว skin นี้เนี่ยถือว่าไม่แย่เลยนั่นเองนะครับ เป็น skin ฟรีที่บอกเลยว่าคุ้มค่า <laughs> เอฟเฟกต์ก็สุดยอดเลยนั่นเองนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็คงมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจ มือถือนั่นเองนะ iQOO Z9 5G คือมือถือที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็ไปสั่งซื้อกันได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นั่นเองนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ นะ ผมลืมบอกไปนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้ใช้หูฟังเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม จริงๆขี้เกียจใช้นั่นแหละ เอาง่ายๆ โอเค ก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับ ใช้แค่เสียงของมือถือล้วนๆเลยนั่นเองนะครับ <laughs> โอเค ถ้าเสียงมันแย่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชม